อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ หกจุดสี่ นะคะ คณิตศาสตร์ ปสอง เล่มสอง บทที่ หก การหาร เป็นแบบฝึกหัดของ สสวท อยู่ในหน้าที่ เก้า นะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของการคูณและการหารค่ะ เรามาดูกันในข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ เขาต้องการให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ ทีนี้เรามาดูในสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ โจทย์ให้ภาพมาเป็นไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ทั้งหมด อ่า ทั้งหมด สี่ แผง แผงละ หก ฟองนะคะ ถ้าเราลองนับดูนะคะ จะมีแผงละ หก ฟอง เวลาที่เราจะเขียนแสดงการคูณก็จะเขียนได้ว่า สี่คูณหก เท่ากับ ยี่สิบสี่ ทีนี้ถ้าเรามาดูในความสัมพันธ์การคูณกับการหารนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์อยู่นะคะ ดูกันเลยค่ะ ถ้านำ ยี่สิบสี่ หารด้วย หก นะคะ ถ้าเราจะหารโดยที่ไม่ใช้ตัวนับหาผลหารนะคะ เราจะหาได้โดยความสัมพันธ์ของการคูณค่ะ โดยดูว่าตัวหารเป็นเลขอะไรนะคะ ตัวหารในที่นี้เป็นเลข หก นะคะ เราก็ดูในสูตรคูณแม่หกเลยค่ะว่า หก สามารถที่จะคูณกับอะไรแล้วได้ตัวตั้ง ก็คือ ยี่สิบสี่ หรือถ้าเราเขียนเป็นหลักการก็คือตัวหารคูณผลหารต้องได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ อ่า เป็นตัวหาร คูณผลหาร เท่ากับตัวตั้งนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ตัวหารของเราเป็นเลข หก ใช่ไหมคะ หก จะต้องคูณกับอะไร เพื่อให้ได้ ยี่สิบสี่ เราก็เปิดดูในแม่สูตรคูณค่ะว่าจะเห็นว่า หก คูณกับ สี่ ได้ ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ยี่สิบสี่ หารด้วย หก จึงมีค่าเท่ากับ สี่ ค่ะ ต่อมา ยี่สิบสี่ หารด้วย สี่ ค่ะ ในข้อนี้นะคะ ให้เราเปิดดูสูตรคูณแม่ สี่ ค่ะ โดยดูว่า สี่ คูณกับอะไรแล้วได้ ยี่สิบสี่ ก็จะได้ว่า สี่ คูณกับ หก จะได้ ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ ต่อไปมาดูกันในข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่า ห้า คูณ เก้า เท่ากับ สี่สิบห้า ถ้าเราสังเกตในข้อที่หนึ่งนะคะว่าเขาจะใช้ผลคูณมาเป็นตัวตั้งเห็นไหมคะ ผลคูณก็คือ สี่คูณหก เท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเอง เขาใช้ ยี่สิบสี่ มาเป็นตัวตั้งในโจทย์การหารเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สองก็เช่นกันค่ะ เราจะใช้ผลคูณนะคะ มาเป็นตัวตั้งในการหารทั้งสองข้อนะคะ ก็คือตัวตั้งเป็น สี่สิบห้า ค่ะ เราเขียน สี่สิบห้า ลงไปทั้งสองข้อเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะเรามาดูกันในข้อแรกนะคะ สี่สิบห้า หารด้วย ห้า เราก็ดูว่าตัวหารเป็นเลข ห้า ใช่ไหมคะ ดูในแม่สูตรคูณค่ะว่า ห้า มันคูณกับอะไรจึงได้ตัวตั้งคือ สี่สิบห้า ดูมาแล้วก็จะเห็นว่า ห้า คูณกับ เก้า นั่นเองค่ะ ห้า คูณกับ เก้า จะได้ สี่สิบห้า แสดงว่า สี่สิบห้า หารด้วย ห้า จะมีค่าเท่ากับ เก้า นั่นเองค่ะ ต่อไปถ้า สี่สิบห้า หารด้วย เก้า บ้างล่ะ เราก็ดูที่สูตรคูณแม่ เก้า ค่ะว่า เก้า คูณกับอะไรถึงได้ สี่สิบห้า นั่นก็คือ เก้า คูณกับ ห้า นั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่า สี่สิบห้า หารด้วย เก้า มีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ แปด คูณ สาม เราก็ดูในแม่สูตรคูณเลยค่ะว่า แปด คูณ สาม เท่ากับเท่าไหร่ แปด คูณ สาม เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะ เราก็จะนำผลคูณที่เป็นเลข ยี่สิบสี่ มาเป็นตัวตั้งของโจทย์การหารทั้งสองข้อนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ ยี่สิบสี่ ทั้งสองข้อเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูในข้อแรกนะคะ ยี่สิบสี่ หารด้วย แปด เราก็ดูในสูตรคูณแม่ แปด ค่ะว่า แปด มันคูณกับเลขอะไรแล้วจะได้ ยี่สิบสี่ นั่นก็คือ แปด คูณ สาม นั่นเองค่ะ แปด คูณ สาม ได้ ยี่สิบสี่ ก็จะได้ว่า ยี่สิบสี่ หารด้วย แปด จะมีค่าเท่ากับ สาม ค่ะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบสี่ หารด้วย สาม จะเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ดูที่ตัวหารค่ะ ตัวหารเป็นเลข สาม ใช่ไหมคะ ดูว่า สาม มันคูณกับอะไรแล้วจะได้ ยี่สิบสี่ นั่นก็คือ สาม คูณกับ แปด นั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่า ยี่สิบสี่ หารด้วย สาม มีค่าเท่ากับ แปด นั่นเองค่ะ ต่อไปเสร็จแล้วนะคะ ในหน้าที่ เก้า ไปดูกันในหน้าที่ สิบ ค่ะ ก็จะคล้ายกันนะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่มีรูปภาพมาให้เรานะคะ เราก็สามารถทำได้ค่ะ โดยใช้หลักการเดียวกัน นั่นก็คือ ในข้อที่หนึ่งนะคะ จะเห็นว่า เจ็ด คูณ สอง เท่ากับ สิบสี่ เวลาหาผลหารในสองข้อที่ให้มาในแต่ละข้อนะคะ ก็ดูค่ะว่าอย่างในข้อที่หนึ่งนะคะ สิบสี่ หารด้วย เจ็ด เราก็ดูค่ะว่าตัวหารเป็นเลข เจ็ด ใช่ไหมคะ ดูว่า เจ็ด มันคูณกับอะไรแล้วได้ สิบสี่ นั่นก็คือ เจ็ด คูณกับ สอง นั่นเองค่ะ ต่อไป สิบสี่ หารด้วย สอง ดูว่า สอง คูณกับอะไรแล้วได้ สิบสี่ นั่นก็คือ สอง คูณกับ เจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ สามคูณเก้าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ให้เรานำผลคูณนะคะ มาเขียนเป็นตัวตั้งในโจทย์การหารทั้งสองบรรทัดเลยค่ะ จากนั้นก็ดูค่ะในบรรทัดแรกนะคะ ยี่สิบเจ็ด หารด้วยสาม เราก็ดูว่าสามเนี่ยมันคูณกับอะไรแล้วจะได้ ยี่สิบเจ็ด นั่นก็คือ สาม คูณกับ เก้า นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบเจ็ด หารด้วยเก้า ดูว่า เก้า คูณกับอะไรแล้วได้ ยี่สิบเจ็ด เราก็จะได้ว่า เก้า คูณกับ สาม ได้ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ก็จะได้ผลหารออกมาดังที่เห็นเลยค่ะว่า ยี่สิบเจ็ด หารด้วย สาม มีค่าเท่ากับ เก้า และ ยี่สิบเจ็ด หารด้วย เก้า มีค่าเท่ากับ สาม ค่ะ ต่อไปไปดูกันต่อในข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะ ห้าคูณหกได้ สามสิบ ค่ะ เราจะนำผลคูณมาเป็นตัวตั้งนะคะ อ่า ผลคูณก็คือ สามสิบ ก็เขียนลงไปทั้งสองตัวนะคะ อ่ะ ทีนี้ในข้อนี้ให้เราหาตัวหารค่ะ โดยเขาให้ผลหารมานะคะ ก็ดูค่ะว่าผลหารที่ให้มาคือเลขห้าใช่ไหมคะ ห้า มันคูณกับเลขอะไรแล้วได้ตัวตั้งคือ สามสิบ นั่นก็คือ ห้า คูณกับ หก นั่นเองค่ะ ต่อไปบรรทัดต่อไปให้ผลหารมาเป็น หก เราก็ดูว่า หก เนี่ยคูณกับอะไรแล้วจะได้ตัวตั้งก็คือ สามสิบ นั่นก็คือ หก คูณกับ ห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เจ็ดคูณเจ็ดได้ สี่สิบเก้า ค่ะ เดี๋ยวเราจะเขียน สี่สิบเก้า เป็นตัวตั้งทั้งสองบรรทัดเลยนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ในข้อในบรรทัดแรก สี่สิบเก้า หารด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีค่าเท่ากับ เจ็ด ทีนี้เราก็มาดูที่ผลหารเลยค่ะว่า เจ็ด สามารถที่จะคูณกับเลขอะไรแล้วได้เท่ากับตัวตั้งคือ สี่สิบเก้า ไปเปิดดูในแม่สูตรคูณเราก็จะพบว่า เจ็ด คูณกับ เจ็ด จะได้ สี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ ก็แสดงว่า สี่สิบเก้า หารด้วย เจ็ด จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปในบรรทัดที่สองค่ะ ในบรรทัดที่สองก็ให้มาค่ะว่า สี่สิบเก้า หารด้วย เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ดูค่ะว่าตัวหารเป็นเลขเจ็ดใช่ไหมคะ เจ็ด สามารถที่จะคูณกับเลขอะไรแล้วได้ตัวตั้ง นั่นก็คือคูณกับ เจ็ด นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผลหารก็คือเป็นเลขเจ็ดนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้า สี่คูณสาม เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ สี่คูณสามก็เท่ากับ สิบสอง นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาผลคูณที่เป็น สิบสอง มาใส่เป็นตัวตั้งของประโยคสัญลักษณ์การหารนะคะ เอาก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ทั้งสองบรรทัดค่ะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ให้มาอีกนะคะ ก็คือเป็นผลหารค่ะ ในบรรทัดแรกนะคะ ผลหารให้มาเป็นเลขสาม เราก็ดูว่าสามเนี่ยที่เป็นผลหารสามารถคูณกับอะไรแล้วได้ตัวตั้งนะคะ นั่นก็คือสามคูณกับสี่นั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็จะได้ว่า สิบสอง หารด้วยสี่ มีค่าเท่ากับสามนั่นเองค่ะ ต่อไปบรรทัดที่สองค่ะ สิบสอง หารด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีค่าเท่ากับสี่นะคะ เราก็ดูว่าสี่เนี่ยมันสามารถคูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับตัวตั้งคือ สิบสอง ค่ะ นั่นก็คือ สี่ คูณกับ สาม นั่นเองค่ะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ออกมาค่ะ ก็คือ สิบสอง หารด้วย สาม มีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ เก้าคูณหกได้ ห้าสิบสี่ ค่ะ เราจะนำ ห้าสิบสี่ มาเขียนเป็นตัวตั้งของทั้งสองบรรทัดนี้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูในสิ่งที่โจทย์ให้ในบรรทัดแรกค่ะ โจทย์ให้เป็นผลหารมาคือเลขหกค่ะ เราก็ดูว่าหกสามารถที่จะคูณกับอะไรได้บ้าง แล้วถึงจะได้ ห้าสิบสี่ นะคะ นั่นก็คือ หกคูณเก้า ได้ ห้าสิบสี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปบรรทัดที่สองนะคะ ห้าสิบสี่ หารด้วยหก เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ ก็ดูว่าหกเนี่ยสามารถที่จะคูณกับเลขอะไรแล้วได้ ห้าสิบสี่ นั่นก็คือ หก คูณกับ เก้า นั่นเองค่ะ เราก็จบแล้วนะคะในแบบฝึกหัดหน้านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ